การยกเคลื่อนย้ายของหนักเป็นการทำงานที่ร่างกายต้องออกแรงมากโดยเฉพาะกล้ามเนื้อซึ่งหากทำไม่ถูกวิธีก็อาจทำให้เกิดการเมื่อยล้าหรือว่าฉีกขาดได้นะคะในกรณีที่รุนแรงข้อกระดูกหรือว่าหมอนรองต่างๆโดยเฉพาะในส่วนกระดูกสันหลังก็อาจเคลื่อนที่จนยื่นไปกดทับเส้นประสาทไขสันหลังส่งผลเสียร้ายแรงได้ในภายหลังดังนั้นการเรียนรู้และปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างถูกวิธีก็จะช่วยป้องกันอาการบาดเจ็บดังกล่าวได้รายการชีวิตชีวาวันนี้เราจึงมีแนวทางการยกเคลื่อนย้ายของหนักอย่างถูกวิธีมาฝากกันค่ะอันดับแรกต้องประเมินและวางแผนการยกให้ดีเสียก่อนนะคะอะอะอย่าคิดว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญนะคะเพราะอันตรายมักเกิดขึ้นจากความประมาทเสมอค่ะก่อนอื่นเลยคือควรประเมินตัวเองก่อนว่ามีความแข็งแรงพอไหมที่สำคัญต้องไม่เคยประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บรุนแรงหรือว่าพิการที่กระดูกและกล้ามเนื้อบริเวณนิ้วมือแขนขาหรือว่าเข่านะคะต่อมาก็ต้องประเมินน้ำหนักของวัสดุสิ่งของว่าจะยกตามลำพังเพียงคนเดียวได้หรือไม่ถ้าไม่ไหวก็ต้องหาเพื่อนมาช่วยยกนะคะอย่าเสี่ยงยกของที่หนักเกินกำลังเกินตัว ยกเสร็จแล้วเจ็บหนักขึ้นมาไม่คุ้มกันนะคะต่อไปให้ตรวจสอบสภาพบริเวณที่จะยกโดยรอบเช่นมีสิ่งของวางเกะกะขวางทางไหมพื้นลื่นหรือเปล่าแสงสว่างพอเพียงไหมเหล่านี้ควรดูแลจัดการก่อนให้เรียบร้อยนะคะเอาละค่ะเตรียมตัวพร้อมแล้วเรามาดูวิธียกของหนักอย่างถูกต้องและปลอดภัยกันเลยนะคะเริ่มจากวิธียกของที่อยู่ในระดับพื้นแบบยกคนเดียวซึ่งมีหลักสำคัญก็คือ หนึ่ง เข้าไปใกล้ของที่จะยกให้มากที่สุดโดยวางเท้าข้างหนึ่งให้ขนานและชิดกับของที่จะยกส่วนเท้าอีกข้างวางอยู่ข้างหลังและควรหันหน้าไปในทิศทางที่จะเคลื่อนย้ายเพื่อที่เมื่อยกของขึ้นแล้วจะได้พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้าค่ะ สอง ยืดหลังให้ตรงแล้วย่อตัวลงโดยการงอเข่าให้กระดูกสันหลังเป็นแนวตรงนะคะเพื่อให้แรงกดลงบนหมอนรองกระดูกสันหลังมีการกระจายตัวเท่าๆกันค่ะ สาม โอบจับสิ่งของที่จะยกให้มั่นคงในบริเวณที่จะทำให้น้ำหนักเกิดความสมดุลโดยใช้ฝ่ามือหรือว่าทุกส่วนของนิ้วไม่ควรใช้แค่ปลายนิ้วเพื่อป้องกันการลื่นหลุดมือนะคะ สี่ ให้แขนทั้งสองข้างแนบชิดลำตัวและให้ของที่จะยกอยู่ชิดกับลำตัวให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อให้น้ำหนักของของผ่านลงไปที่ต้นขาทั้งสองข้างจะช่วยให้รับน้ำหนักได้ดีกว่าและลดภาระของกล้ามเนื้อหลังด้วยล่ะค่ะ ห้า ตั้งศีรษะให้ตรงเป็นแนวเดียวกับหลังเพื่อให้มองเห็นทางเดินได้ชัดเจนในขณะที่ยกของขึ้นและก็เดินนะคะ หก หากของมีน้ำหนักมากอาจยกขึ้นมาพักไว้ที่ขาข้างที่งอเข่าจากนั้นก็ค่อยๆเหยียดขาพร้อมกับยืดลำตัวขึ้นช้าๆโดยใช้กำลังจากกล้ามเนื้อต้นขาและให้หลังคงอยู่ในแนวตรงเสมอค่ะ เจ็ด พยายามถ่ายน้ำหนักลงเท้าทั้งสองข้างเท่าๆกันก้าวเดินอย่างสม่ำเสมอและก้าวสั้นๆเพื่อหลีกเลี่ยงการเคล็ดของกล้ามเนื้อค่ะ หนักต่างๆกัน เมื่อยกของที่หนักแล้วให้สลับมายกของเบาบ้าง เพื่อพักกล้ามเนื้อและลดความตึงตัวของกล้ามเนื้อ ข้อสำคัญก็คือห้ามเอี้ยว หรือว่าบิดลำตัวขณะเคลื่อนย้ายของอย่างเด็ดขาดนะคะ เพราะจะทำให้สมดุลของร่างกายสูญเสียไป ส่งผลให้กล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอก หรืออาจถึงขั้นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทได้ ดังนั้นหากต้องการจะเปลี่ยนทิศทางให้ใช้วิธีหมุนเท้าก่อน ตามด้วยลำตัวไปยังทิศทางที่ต้องการค่ะ